กองทัพภาคที่ 2 ค่ะมีการประกอบพิธีถวายความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2567 ค่ะ ที่ห้องศรีพัชรินทร์สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 2 เป็นประธานประกอบพิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่ทรงอุทิศกำลังพระวรกายกำลังพระราชหฤทัยและกำลังพระปัญญามุ่งมั่นปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่ออำนวยประโยชน์ต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทย ทางนี้ค่ะกองทัพภาคที่ 2 ได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตสำหรับใช้เป็นโลหิตสำรองในการรักษาผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียงห่วงเทศกาลสงกรานต์และสำรองเลือดให้กับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยส่งมอบความต้องการโลหิตใช้ในการรักษาผู้ป่วยให้กับผู้ป่วยฉุกเฉินให้กับสถานพยาบาลได้มีโลหิตสำรองอย่างต่อเนื่องนอกจากนั้นนะคะได้จัดให้หน่วยงานในพื้นที่ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์โดยพร้อมเพรียงกันอีกด้วยค่ะ